สวัสดีค่ะทุกคน แพนเองนะคะ หรือเรียกว่า Pandi ก็ได้ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันหน่อยเนาะไหนๆเนี่ยใครที่ติดตามมาก็จะเห็นว่าแพนได้พาเที่ยวซิดนีย์ใน 7 วันแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับโปรเจกต์นี้นะ เราก็จะมาคุยกันหน่อยเรื่องค่าใช้จ่าย ค่าที่พัก ค่าเดินทาง การขอวีซ่านะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาเตรียมตัวกันเรื่องการขอวีซ่านะคะ วีซ่าท่องเที่ยวหรือ Visitor Visa นะคะ Subclass 600 ค่ะ วีซ่าตัวนี้นะคะสำหรับผู้ที่มาเยี่ยมเยียนออสเตรเลีย ไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยว เยี่ยมเพื่อน เยี่ยมญาติ หรือมาลงเรียนระยะสั้นค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การอนุมัติวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ การอนุมัติวีซ่านี่นะคะ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของ Immigration ค่ะ ว่าจะมีข้อกำหนดอะไรบ้าง ขึ้นอยู่กับเหตุผลที่เราลองขอไปด้วยค่ะ อิมสามารถอนุมัติวีซ่าท่องเที่ยวตัวนี้ให้อยู่ได้นานถึง 1 ปีเลยค่ะ เงื่อนไขหลักของวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ ก็คือสามารถลงเรียนคอร์สระยะสั้นได้ไม่เกิน 3 เดือนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ห้ามทำงานเด็ดขาดค่ะ ใครที่ถือวีซ่าตัวนี้ทำงานไม่ได้นะ การสมัครวีซ่าเนี่ยนะคะ ก็จะมี 2 วิธีค่ะ คือ 1 สมัครเองออนไลน์ 2 แล้วก็สมัครผ่านเอเจนซี่ค่ะ สำหรับการสมัครผ่านเอเจนซี่นะคะ เราก็จะได้รับการดูแลและเอเจนซี่จะเป็นคนกรอกเอกสาร รวบรวมเอกสาร แล้วก็ยื่นให้ Immigration ค่ะ สำหรับใครที่สมัครวีซ่าผ่านเอเจนซี่นะคะ เอเจนซี่เขาก็จะมีค่าบริการ ในส่วนด้านดูแลวีซ่าให้เรานะคะ และสำหรับใครที่สมัครออนไลน์ด้วยตัวเองนะคะ ก็สามารถสมัครได้ที่นี่เลย เว็บของ Immigration ค่ะ ก็คือเข้าไป Register กรอกข้อมูล ทำตามขั้นตอนที่เขากำหนดเลยค่ะ แล้วก็อัปโหลดเอกสารที่เขาระบุไว้เลยค่ะ การขอวีซ่าของอิมเนี่ยนะคะ หลักๆเนี่ยเขาจะดูอะไรบ้าง คือ 1 เขาจะดูว่าเราเนี่ยตั้งใจมาเที่ยวออสเตรเลียเท่านั้นหรือเปล่า และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรามีเงินพอใช้ในการจับจ่ายใช้สอยในออสเตรเลียไหม และที่สำคัญคือเราไม่ได้ตั้งใจมาหางานทำที่นี่นะ และการขอวีซ่าตัวนี้นะคะ ผู้ยื่นคำขอต้องอยู่นอกเขตออสเตรเลียเท่านั้นค่ะ ค่าธรรมเนียมการขอวีซ่านะคะ ปัจจุบันนี้อยู่ที่ 150 ดอลค่ะ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยโดยเฉลี่ยนะคะ ประมาณ 3,700 บาทค่ะ วีซ่าตัวนี้นะคะ Immigration น่ะเขาอาจจะขอ เอกสารการตรวจสุขภาพรอมาด้วยนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของ Immigration ค่ะ เขาจะพิจารณาจากว่าเราขอมาอยู่ที่ออสเตรเลียนานเท่าไหร่ แล้วก็อายุของผู้ขอด้วยค่ะสำหรับเอกสารนะคะก็หลักๆเลยที่แพนไปอัปเดตในเว็บไซต์ ก็คือมีพาสปอร์ต อายุของพาสปอร์ตต้องมีระยะเวลามากกว่า 6 เดือนค่ะ กรอกประวัติการเดินทางว่าเราเคยไปเดินทางที่ไหนมาบ้าง และมีการถูกปฏิเสธวีซ่าที่ไหนมาบ้าง อันนี้ต้องเป็นข้อมูล ตามจริงนะคะ แล้วก็เอกสารคำร้องอาจจะเป็นจดหมายที่ระบุเหตุผลของการมาเที่ยวที่ออสเตรเลียมาเยี่ยมญาติ หรือถ้าใครมีญาติและพี่น้องต้องการมาเยี่ยมเยือนเนี่ย เราก็สามารถให้คนที่เราจะมาเยี่ยมเนี่ยนะคะเขียนจดหมายรับรองอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วก็มี อื่นๆที่เขาอาจจะต้องขอเพิ่ม อย่างเช่น เอกสารการทำงาน เอกสารการจ้างงาน เอกสารการเงิน pay slip แล้วก็เอกสารการลางาน เขาอาจจะมีการขอ bank statement ด้วย เท่าที่รู้มานะคะ จากเพื่อนๆที่ขอมาในระยะเวลาปีนี้เนาะ เขาจะใส่ bank statement ไปประมาณ 200,000 ถึง 400,000 บาทค่ะ ซึ่งเขาจะขอดู bank statement เนี่ยย้อนหลังประมาณ 6 เดือนค่ะ ทีนี้เนี่ยการเรียกร้องเอกสารของแต่ละเคสนะคะ ขึ้นอยู่กับเหตุผลที่เราขอเข้าประเทศเขาด้วยนะคะ อาจจะมีการขอเก็บข้อมูลอัตลักษณ์บุคคล ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเนาะ เรามาดูกันว่านอกจากค่าธรรมเนียมวีซ่าเนี่ย 150 ดอลหรือ 3,700 บาทแล้วเนี่ย เราอาจจะมีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มบ้าง ก็คือเราถ้าสมมุติว่าอิมขอตรวจสุขภาพเพิ่ม เราอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของสุขภาพเพิ่มเข้าไปอีกประมาณ 20,000 บาท มีการขอตรวจอัตลักษณ์บุคคล เรามาสรุปกัน ค่าใช้จ่ายการขอวีซ่าหลักๆนะคะ ก็จะมีค่าธรรมเนียมประมาณ 3,700 บาท ค่าตรวจสุขภาพแพนคิดเป็นตัวเลขกลมๆนะคือ 20,000 บาท ค่าเก็บข้อมูลอัตลักษณ์บุคคล รวมๆแล้วนะคะ การขอวีซ่าถ้ารวมค่าตรวจสุขภาพ ค่าเอกสาร ค่าธรรมเนียมน่าจะอยู่ที่ประมาณ 23,000 ถึง 25,000 ค่ะ สำหรับใครที่วีซ่าผ่านแล้ว ถึงเวลาเราต้องเดินทางมาออสเตรเลียแล้วค่ะ เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ ว่าของสิ่งไหนสามารถนำเข้าประเทศได้ ของสิ่งไหนที่เราจะต้องสำแดงกับเจ้าหน้าที่เมื่อเดินทางมาถึงออสเตรเลียค่ะ ของที่ห้ามนำเข้าในออสเตรเลียนะคะ ก็มีพวกผักผลไม้สดทุกชนิดค่ะทุกคน เนื้อสัตว์สดทุกชนิดค่ะ พวกเมล็ดพืชต่างๆ แล้วก็ ผลิตภัณฑ์จากสัตว์ มูลสัตว์ต่างๆ ชิ้นส่วนที่ทำมาจากไม้ด้วยนะคะ อันนี้ต้องสำแดงนะ แล้วก็มีอาวุธทั้งปืนจริงปืนปลอม สื่อลามกอนาจาร การทารุณกรรมเด็ก สื่อที่เกี่ยวกับอาชญากรรม ยา และใครที่ take ฮอร์โมนอยู่ จะต้องมีใบอนุญาตจากทางการแพทย์นะคะ สารเสพติดห้ามนำเข้าเด็ดขาด โดยเฉพาะกัญชานะ แพรรู้แล้วว่าที่เมืองไทยอ่ะกัญชามันฟรีใช่ไหม แต่ยังนำเข้ามาในประเทศออสเตรเลียไม่ได้นะคะ พวกดิน โคลน ทรายต่างๆ ก็ห้ามนำเข้า เขาระบุไว้ด้วยว่าพวกของก๊อปปี้ของปลอม ไม่ว่าจะเป็นของเกี่ยวกับเสื้อผ้า เครื่องสำอาง กระเป๋าแบรนด์เนม ของก๊อปเนี่ยแหละค่ะ เอาง่ายๆ ห้ามนำเข้าออสเตรเลียนะคะ ผิดกฎหมายค่ะ และใครที่ถือเงินสดมานะคะ ต้องระวังนะคะ เงินสดห้ามเกิน 10,000 เหรียญดอลลาร์ออสเตรเลียค่ะ หรือถ้าเป็นเงินไทยก็คืออยู่ที่ประมาณ 230,000 หรือว่า 250,000 ค่ะสำหรับใครที่ไม่แน่ใจแบบถือพวกผลไม้แปรรูปมาเนี่ย ไม่แน่ใจว่าสามารถนำเข้าได้ไหม เราต้องสำแดงสิ่งที่เราถือมาเมื่อเราเดินทางมาถึงออสเตรเลียนะคะ เขาจะมีเจ้าหน้าที่ช่วยตรวจสอบให้ค่ะว่าสิ่งของเนี่ยสามารถนำเข้าได้ไหม หลักๆก็คือถ้าเป็นของกินที่เอาเข้ามาเนี่ย แพนแนะนำเป็นของกินที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์นะที่มีระบุ ฉลากเกี่ยวกับโภชนาการไว้นะคะ พวกน้ำพริกกระปุก มาม่า อะไรพวกนี้ที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์นะคะ คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา แต่ใครที่ถือพวก ปลาแห้ง สินค้าแปรรูปที่ไม่มีฉลาก แล้วก็ไม่ได้อยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่สำหรับขายนะคะ อันนี้อาจจะต้องสำแดงกับเจ้าหน้าที่ค่ะ มาคุยกันถึงค่าเดินทางค่าโดยสารกันหน่อย มาถึงที่ออสเตรเลียนะคะ เราก็จะมาคุยเรื่องค่าใช้จ่ายกันนิดนึง สำหรับค่าเดินทางนะคะ เราจะใช้ตั๋วโอปอแทนระบุไว้ในคลิปแรกนะคะ ตั๋วโอปอสามารถใช้ได้กับอะไรบ้าง สามารถใช้ได้กับรถ metro หรือรถ tram รถไฟ แล้วก็รถบัสรวมไปถึงเรือเฟอร์รี่ด้วยค่ะ แล้วเขาคิดค่าบริการยังไง ที่เนี่ยค่าโดยสารอะไม่ได้เหมือนกันตลอดเวลานะ เขาจะมีเวลาช่วง peak ที่ค่าโดยสารเราอะจะแพงกว่าช่วงเวลาที่ไม่ peak นิดนึง ช่วงเวลา peak คือช่วงเวลาเร่งด่วนค่ะทุกคน ช่วงเวลาเร่งด่วนเนี่ยที่เขาระบุไว้นะคะ ก็คือ 6 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้า ส่วนช่วงบ่ายนะคะก็จะเป็นช่วง 3 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มค่ะ คือถ้าใครเดินทางช่วงเนี้ย ก็จะจ่ายค่าโดยสารแพงกว่าปกตินิดหน่อยค่ะ ค่าโดยสารไฟนะคะ0ถึง10 กิโลแรกเนี่ย ถ้าสมมติว่าเป็นช่วงที่ peak เนี่ยจะอยู่ที่3ดอล79เซนต์ค่ะ ถ้าเป็น off peak เนี่ยหรือว่าช่วงเวลาที่ไม่ใช่ช่วงเวลาเร่งด่วนนะคะ จะอยู่ที่2ดอล65เซนต์ค่ะ นี่เป็นราคาเริ่มต้นนะคะ จนถึงระยะทางไกลๆเลย ถ้า peak ก็อยู่ที่9ดอล31เซนต์แล้วก็ off peak อยู่ที่6ดอล51เซนต์ค่ะ สำหรับตั๋ว ที่เราใช้ tap จาก Sydney Airport เพื่อเดินทางเข้ามาเนี่ย ราคาก็จะแพงกว่าปกตินิดนึงนะคะ ของผู้ใหญ่จะอยู่ที่ทริปละ 15 ดอล75 เซนต์และของเด็กอยู่ที่ทริปละ 14 ดอล8เซนต์ค่ะ ตั๋วเดินทางรถบัสนะคะ ก็จะคิดระยะทางเริ่มต้นที่ 0.3 กิโลนะคะ ช่วง peak จะอยู่ที่ 3 ดอล20 ค่ะ แล้วก็ off peak นะคะ อยู่ที่ 2 ดอล24 ค่ะเรือเฟอร์รี่นะคะ ก็จะเป็น rate เริ่มต้นค่ะ ระยะทางคือ 0-9 กิโลเมตร อยู่ที่ 6 ดอล43 ค่ะ แล้วก็ 9 กิโลเมตรขึ้นไปเนี่ย ก็จะอยู่ที่ 8 ดอล4เซนต์ค่ะ สำหรับรถ tram นะคะ ก็จะเป็น rate เดียวกับรถบัสเลย เริ่มต้นที่ 3 ดอล20 นะคะ ช่วง peak นะคะ แล้วก็ off peak อยู่ที่ 2 ดอล24 ค่าสูงสุดอยู่ที่ 5 ดอล5เซนต์นะคะสำหรับช่วงเวลา peak ค่ะ แล้วก็ off peak อยู่ที่ 3 ดอล53 เซนต์ค่ะ ฟังดูแพงใช่ไหมคะ คือถ้าเกิดสมมติว่าเราเดินทางบ่อยๆ เดินทางโดยรถ tram รถบัส รถไฟเนี่ย ราคา maximum อะที่เขาจะชาร์จก็คือ 16 ดอล80 เซนต์ คือถ้าใคร tap มากกว่านี้เท่ากับว่าราคา maximum ที่เราต้องจ่ายก็อยู่เท่านี้ค่ะสำหรับ weekly นะคะจะอยู่ที่ 50 ดอลค่ะ จากในคลิปนะคะทุกคนก็จะเป็นที่สงสัยกันว่าราคาเข้าค่าตั๋วยังไง ราคาเข้าชมสถานที่ค่าตั๋ว ซื้อที่ไหนอะไรยังไง และที่สำคัญนะคะ ซื้อเองได้ราคาถูกกว่าผ่านเอเจนซี่ค่ะ เรามาดูกันสถานที่แรกที่เราไปนะคะก็คือ Cockatoo Island ค่ะ Cockatoo Island นะคะ โดยสารโดยเรือเฟอร์รี่ค่ะสำหรับการเข้าเกาะ Cockatoo Island นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ เสียแค่ค่าเรือเฟอร์รี่ไปอย่างเดียว ดีไหมล่ะ การเข้าชมสถานที่สำหรับคนที่มี tram และคนพิการนะคะ ไปได้เลยค่ะ บางจุดที่อาจจะไม่สามารถเข็นรถ pram แล้วก็รถเข็นคนพิการได้นะคะ แต่ไม่ใช่ประเด็นค่ะ พื้นที่ส่วนใหญ่ที่เกาะ Cockatoo Island เนี่ย เราสามารถเข็นรถ pram แล้วก็ รถเข็นสำหรับคนพิการได้ค่ะ ที่ Taronga Zoo นะคะ เช่นเดียวกันค่ะ รถ pram แล้วก็คนพิการสามารถเดินทางได้สะดวกสบายมาก เข้าถึงพื้นที่ได้เกือบทั้งหมดในสวนสัตว์เลยค่ะ เย้ ค่าตั๋วเข้า Taronga Zoo นะคะ แพนแนะนำว่าให้จองที่เว็บไซต์นะ สำหรับตั๋วผู้ใหญ่นะคะ จะอยู่ที่ราคา 45 ดอล90 เซนต์ค่ะ เด็กอายุตั้งแต่ 4 ปีถึง 15 ปีนะคะ ค่าเข้า 27 ดอลค่ะ ทารกถึง 3 ปีนะคะ ค่าเข้าฟรีค่ะ ถ้าสมมติว่า search ใน Google Taronga Zoo เนี่ย จะเห็นว่าราคาจะแบบว่าต่างกันลิบลับเลย แพนแนะนำให้จองผ่านเว็บไซต์นะ จะได้ราคานี้ไม่ผ่านเอเจนซี่ค่ะ และเอเจนซี่บอกว่าตั๋วกับเขาจะได้ไกด์ซาฟารีด้วยนะคะ อันนี้ ไม่ถูกต้องนะ เพราะว่า เราซื้อตั๋วเข้าชมทาล็อกกาซูเนี่ย นั่นรวมถึงสกายซาฟารีแล้วค่ะ จับจ่ายในทาลองกาซูนะคะ ไม่ใช้เงินสดนะ ต้องใช้ บัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตเท่านั้นค่ะ สำหรับ Fish Market นะคะ ค่าอาหารทะเลเนี่ย ต้องขึ้นอยู่ฤดูกาลและ season ค่ะ แต่เอาที่แพนไปวันนั้นก่อนนะคะ เป็นค่า cook ที่ค่อนข้างจะ standard ก็คือ จะอยู่ที่ราคา 15 ดอลค่ะ ถึง 25 ดอลค่ะ แล้วแต่ร้านนะราคาสำหรับแพนอะแพนว่าไม่แพงเลยนะคะ ใครที่ต้องมีรถ pram แล้วก็มีรถเข็นคนพิการนะคะ มีที่นั่งสะดวกสบายที่ Fish Market ค่ะ แต่ต้องเข้าใจนิดนึงนะว่า Fish Market นะคนเยอะมาก ดังนั้นถ้าจะไปเนี่ย ไปวันธรรมดาที่ไม่ใช่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ แล้วก็ไปเช้าๆหน่อยค่ะ เพราะถ้าไปเที่ยงๆหรือว่าช่วงเวลาที่เขามาทานอาหารกันน่ะ วุ่นวายเวอร์ ค่าเข้าชมลูน่าพาร์คค่ะ อันนี้ลูน่าพาร์คจะมีตั๋วหลายประเภทนะคะ ซึ่งแต่ละประเภทก็ไม่เหมือนกัน ตั๋วข้างหน้างานที่จะขายก็อยู่ที่ 80 ดอลสำหรับ ใครที่อายุเกิน 14 ปีนะคะ ต้องซื้อเป็นตั๋วผู้ใหญ่ 80 ดอลค่ะ สำหรับอายุที่ต่ำกว่า 13 ปีนะคะ ราคาตั๋วอยู่ที่ 70 ดอลค่ะ Flexi Pass เนี่ยสามารถซื้อได้ที่ออนไลน์นะคะ เว็บนี้เลย จะอยู่ที่ราคา 80 ดอลนะคะสำหรับใครที่อายุเกิน 14 ปี และใครที่อายุน้อยกว่า 13 ปีอยู่ที่ 70 ดอลค่ะสำหรับตั๋ว Flexi Pass นะคะ สามารถ book วันที่แล้วก็เปลี่ยนวันที่เราจะเข้าไปในลูน่าพาร์คได้ค่ะ แต่ต้องอยู่ในระยะเวลา 180 วันนะสำหรับตัวนี้นะคะ ใครจะไปลูน่าพาร์คบอร์ดต้อง book ล่วงหน้านะคะ Annual Pass 199 ดอล ทั้งปีเลยราคาเดียว แต่ถ้าใครจะไปและมีตั๋วอันนี้ต้อง book ล่วงหน้าเช่นเดียวกันค่ะสำหรับตั๋วอีกอันนึงคือ Day Pass ตัวนี้เป็นตั๋วที่แพนใช้ซื้อที่ลูน่าพาร์คนะคะ ก็คือเรา book ไว้ก่อนเลยว่าเราจะไปวันไหน ซึ่งอันเนี้ยตั๋วเนี้ยต้อง book ล่วงหน้าประมาณ 2 สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ แล้วเราก็ไม่สามารถ cancel หรือเปลี่ยนวันที่เรา book ไว้ได้ ราคาตั๋วนะคะ อายุมากกว่า 14 ปีอยู่ที่ 44 ดอลค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่อายุน้อยกว่า 14 ปีอยู่ที่ 34 ดอลค่ะ คือตั๋วเนี้ยมันราคาถูกก็จริง ฟังดูดีใช่ไหมคะ แต่มันก็จะมีข้อจำกัดตรงที่ว่า มัน book ล่วงหน้าไปนานไง 2 สัปดาห์ แต่ถ้าวันที่เราไปมันฝนตกอ่ะ ก็จะเป็นวันที่แพนไปที่ทุกคนเห็นในคลิปเนี่ยแหละค่ะ ก็จะเป็นสถานการณ์แบบนั้น ถ้าใครไม่ซีเรียส ใครคิดว่าทนฟ้าทนฝน ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ค่ะทุกคน แต่ถ้าใครคิดว่าถ้าฝนตกก็คงไม่สนุกมั้ง อาจจะเพิ่ม budget ตัวเองขึ้นหน่อยเป็น Flexi Pass นะคะ ซึ่งมันก็จะราคา up ไปเกือบเท่าตัวเลยนะ อ่ะ ก็ลองดู <laughs> แล้วก็แนะนำนะคะลูน่าพาร์คเนี่ย ให้ซื้อในเว็บไซต์ค่ะ อย่าซื้อผ่าน agent เพราะว่าถ้าซื้อในเว็บไซต์อ่ะคือมีตัวเลือกให้เราเลือกหลายอย่าง แล้วก็ราคาถูกกว่าด้วย สำหรับใครที่มีรถ pram คนพิการสามารถเข้าไปในลูน่าพาร์คได้ 100%ค่ะ แต่อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของส่วนสูงในการเล่นเครื่องเล่นเนาะว่าจะเล่นอะไรได้บ้าง แล้วก็การจับจ่ายในลูน่าพาร์ค ใช้ card only 100%ค่ะทุกคน no cash นะจ๊ะ มาถึง Sydney Tower ที่เราขึ้นกันคลิปสุดท้ายวันที่ 7 นะคะ แล้วก็ ไปที่อควาเรียมเนาะ ถ้าเราเข้าไปในเว็บไซต์ Sydney Tower เนี่ยค่ะ ซึ่งอยู่ตรงนี้ ราคาเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ 24 ดอล80 นะคะ ในเว็บไซต์เขาก็จะมีทางเลือกให้อีกก็สามารถเข้าชม สถานที่ต่างๆที่อยู่ในเครือเขาได้ ก็จะมีเป็นมาดามทิชชูมี Sea Life มี Wildlife แล้วก็มี Sydney Tower ซึ่งถ้าเป็น One Visit เนี่ยจะอยู่ที่ 24.80 เซนนะคะ แล้วก็ถ้าเป็น Two Pass หรือขอเข้า 2 สถานที่เนี่ย จะอยู่ที่ 58 ดอลและเด็กอยู่ที่ 41 ดอลถึง 48 ดอลค่ะ Three Pass นะคะสำหรับผู้ใหญ่อยู่ที่ 75 ดอลของเด็กอยู่ที่ 57 ดอลค่ะ Four Pass ก็คือเข้า 4 สถานที่เลย อยู่ที่ 85 ดอลและเด็ก 65 ดอลค่ะ ถ้าเป็น 4 Pass บวก Travel Bus เนี่ย ผู้ใหญ่จะอยู่ที่ 107 ดอลและเด็กอยู่ที่ 80 ดอลค่ะ ตัวเด็กนะคะจะเป็นเด็กที่อายุตั้งแต่ 3 ปีขึ้นไปถึง 15 ดอลค่ะ ใครที่มีรถ pram แล้วก็ มีรถคนพิการแล้วก็เข็นรถคนพิการนะคะ สามารถเข้าได้ค่ะสำหรับการจับจ่ายใช้สอยใน pass ต่างๆเนี่ยนะคะ สามารถใช้เงินสดแล้วก็ card ได้ค่ะ ลองเข้าไปดูนะว่าจะวันไหนบ้างแต่ที่แพนไปอ่ะแพนใช้ Two Pass การเข้าชมสถานที่ต่างๆ ที่ระบุไว้เนี่ย ต้อง book ล่วงหน้านะจ๊ะ อย่าลืม book กันนะ การเดินสะพานฮาร์เบอร์เนี่ยก็โคตรสะดวกเลย แล้วก็แบบได้วิวที่ดีมากเป็นประสบการณ์ที่ดีมากสำหรับใครที่มาซิดนีย์นะ กิจกรรมเนี้ยแพนแนะนำค่ะ ใครที่มีรถ pram แล้วก็มีรถเข็นคนพิการสามารถเดินขึ้นได้ เขามีลิฟต์บริการด้วยนะที่ตรงนั้นน่ะ Coogee Beach และ Bondi Beach นะคะ รถ pram แล้วก็คนพิการเนี่ยเข้าได้ถึงได้แค่บางสถานที่เท่านั้นค่ะ ลองศึกษาเส้นทางดูนะและนี่ก็เป็น ราคาค่าเข้าชมสถานที่คร่าวๆที่แพนสรุปมาให้ เรามาคุยเรื่องค่าที่พักกันบ้างนะคะ ค่าที่พักก็จะมีหลายแบบเลย มีมันตั้งแต่ backpacker แล้วก็มีสำหรับ room service นะคะ เรามาคุยกันเรื่องของ backpacker กันก่อน backpacker เนี่ยก็คือการที่เรามีกระเป๋าใบหนึ่งแล้วก็ตัวคนเดียวโล่งๆโปร่งสบาย และที่สำคัญการไป backpacker เนี่ยเราต้องทำใจนะว่าเราจะต้องแชร์ห้องนอนแล้วก็แชร์ห้องน้ำกับ เพื่อนๆคนอื่นด้วย ก็คืออาจจะเป็นชาวต่างชาติที่มาเที่ยวเราเป็น backpacker เหมือนกัน ราคา backpacker นะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ 30 ดอลต่อวันค่ะ ก็แพรลองกดเข้าไปดูในราคา 7 วันนะคะ ก็ทั้ง 7 วันเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 250ถึง350 ถ้าพักแบบ backpacker เนี่ยมีอะไรให้บ้าง มี Wi-Fi มี Airport Shuttle Bus ก็คือเขาไปรับไปส่งให้ที่ Airport แล้วก็มี Family Room ซึ่งเราสามารถขอเขาได้ว่าขอที่พักเป็นแบบ Family Room เป็นห้องส่วนตัว มี Toilet Paper ก็คือกระดาษทิชชู่ แล้วก็มีแอร์ให้ด้วยค่ะทุกคน สำหรับใครที่สนใจแบบ Backpacker ลองเข้าไปเยี่ยมชมดูรายละเอียดได้ที่เว็บนี้เลย ต่อไปก็จะเป็น Room Service Room Service ก็จะมีหลายอย่าง มีทั้งโรงแรมแล้วก็ Apartment Service ใครที่มาเป็นครอบครัวอยากได้แบบห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องทำกับข้าว ก็แนะนำขอแทนแนะนำเป็น Apartment Service นะคะสำหรับราคา Apartment Service 1 ห้องนอนเนี่ยจะเริ่มต้นที่ 450-500 แล้วแต่ season นะ แต่อย่าพึ่ง เรามี option อื่นให้คุณค่ะทุกคนสำหรับใครที่มาเที่ยวที่นี่ในระยะสั้นนะคะ ลองแบบนี้ไหม ลองหาแชร์บ้านกับคนไทยที่บางทีบางจังหวะเขาก็จะมีห้องว่างให้เราแชร์อยู่ อาจจะดีกว่าไปพักที่ backpacker นิดนึงตรงที่ว่า เราก็จะคุ้นเคยกับบรรยากาศแล้วเราอาจจะมีห้องครัวให้ใช้ด้วยเพราะว่าบางที่ค่ะเขาอพาร์ตเมนต์เขาแชร์กันอยู่ประมาณ 4-5 คนอย่างเงี้ยเราอาจจะไปขอพักเขา1อาทิตย์ ซึ่งบางบ้านเขาก็โอเค ในการทำแบบนั้นลองเข้าไปโพสแล้วก็ลองเข้าไปพูดคุยลองเข้าไปถามได้ที่กลุ่มนี้เลย มาสรุปค่าใช้จ่ายกันว่าถ้ามาเที่ยวออสเตรเลีย 7 วันเนี่ย เราสรุปว่าค่าใช้จ่ายเราอะเท่าไหร่ ต้องเตรียมเงินเท่าไหร่ ต้องเตรียมอะไรยังไง อันนี้ที่แพนทำไว้ให้นะคะ แพนสรุปค่ากินคร่าวๆ คนละประมาณ 50 ดอลต่อวันนะคะ ค่าที่พักนะคะ ถ้ากินแบบ backpacker เอาตลาดกลางๆเลยนะ ก็คือ 45 ดอล7 วันก็จะอยู่ที่ราคา 315 ดอลค่ากินวันละ 50 7 วันก็ประมาณ 350 ค่าเข้าสถานที่ทุกๆที่ที่แพนไปนะคะ อยู่ที่ 137 ดอลราค่าเดินทางเป็น weekly แพนเหมาเลยว่าเฮ้ย เราเดินทางเก่ง เราใช้บัตรเต็มทุกวัน 1 อาทิตย์หนึ่งเราจ่ายแค่ 50 ดอลก็คือราคาเท่านั้น 852 ดอลคูณ rate 25 1 ดอลลาร์ 25 บาทนะคะ เป็นค่าใช้จ่าย 7 วันในออสเตรเลียอยู่ที่ประมาณ 21,000 ถึง 21,000 ถึง 25,000 แล้วแต่ว่าเราจะกินถูกกินแพงยังไงนะทุกคน ถ้าสมมติรวม 21,300 รวมกับวีซ่า ค่าใช้จ่ายวีซ่าที่เราขอไปตอนแรกแล้วเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ 50,000 บาทละกันนะคะ ในการ save เงินมาเที่ยวที่นี่แล้วก็รวมค่าวีซ่าด้วย และเพื่อนๆคะ ใครที่จะมาออสเตรเลียนะคะ เราเป็นคนไทยอาจจะไม่ชินกับการเดินเยอะๆเยอะๆอ่ะ ฉะนั้นแพนแนะนำนะคะ ให้เตรียมรองเท้าผ้าใบที่สำหรับเดินไว้เลยค่ะทุกคน เพื่อความสะดวกสบายของเท้าเรานะ ออสเตรเลียเนี่ยเป็นประเทศที่อากาศแปรปรวนเยอะมากๆ คือตอนกลางคืนนะอุณหภูมิอาจจะดาวได้ถึง 10-15 องศา ในขณะที่กลางวันอยู่ที่ประมาณ 30 องศา ฉะนั้นเนี่ยทุกคนควรจะมีเสื้ออุ่นๆติดมาด้วย 1 ตัวนะคะ และแพนหวังว่าสำหรับค่าใช้จ่ายต่างๆ ค่าเดินทาง ค่าที่พักที่แพนสรุปให้ในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะ ถ้ามีอะไรลองทักแชทมา หาแพนที่เพจ Pandi and Co หรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปนี้เลยได้นะคะ อันไหนที่แพนตอบได้แพนก็จะช่วยๆกันตอบค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ